ในโลกที่วุ่นวายสับสน แสงแห่งรักส่องนำทาง ฉัน จิตหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง
สู่สมัยศรีอารยะเมตไตรย บัญญัติแห่งพระผู้เป็นเจ้า สิ้นยุคสมัยหมายเลข 9 ตอนอุปสรรค เวลาที่เราเห็นเด็ก ยกพวกตีกันหลายคนมากที่ตกเป็นเหยื่อของไก่ชน ตัวสวยตัวนี้ ที่มาล่อใจของเรา บางคนแสดงบทบาทให้เราเห็น พูดให้เราได้ยินว่า เอาไปฆ่าทิ้งให้หมดเด็กเลวพวกนี้ ถ้าคิดแบบนี้เสร็จแล้วล่ะ เพราะสิ่งเหล่านี้มี แหล่งกำเนิด มาจากใต้ดิน เหมือนหญ้าคาถ้าปล่อยที่ดินไว้รกร้างเมื่อไร้วัชพืชก็จะมาแทนที่ทุกๆปีไป เราคิดว่าตัวเองเก่งขจัดปัญหายาเสพติดไปได้ แต่ก็เกิดเหตุวุ่นวาย แบบอื่นเข้ามาแทนที่ เราคิดว่าเราเก่ง เราผลิตอาหารขายคนอื่นได้เป็นจำนวนมากมาย แต่แล้วก็เกิดโรคระบาด เกิดการฟ้องร้องถูกหาว่า ถมตลาด เราเป็นผู้ดูหรือผู้เล่น ในเหตุการณ์สถานการณ์ดี ถ้าเราเป็นผู้ดู เราก็ดูความเป็นไปอยู่วงนอกเฉยๆ ไม่ต้องแสดงความคิดเห็น ไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์ แต่ถ้าเรารักจะเป็นผู้เล่น เราก็คงต้องหามาตรการการมาแก้ไข เพื่อหาเงินมาชดเชยค่าไก่ที่ตายไป หาเงินมารับจำนำกุ้ง จำนำข้าว จำนำมันสำปะหลังไว้ ถ้าเราเป็นผู้สังเกตที่ดี เราก็จะสังเกตเห็น จะทำให้เราคิดได้ทันทีว่า เราควรเลี้ยงไก่ให้น้อยลง เราควรเลี้ยงกุ้งให้น้อยลง ความโลภที่ครอบงำจิตใจ ที่ถูกไก่ที่ชื่อว่า GDP 8% เดินล่อตาเราอยู่ตรงหน้า มันกำลังชักพาเราให้เดินไปสู่ก้นเหวลึก คิดกันง่ายๆ ถ้ามีคนซื้ออยู่ 3 คน กินกุ้งกัน อาทิตย์ละหน คนละไม่เกิน 10 ตัว มีคนเลี้ยงกุ้งขายอยู่ 10 คน เลี้ยงกันคนละ100 ตัว เราควรเลี้ยงเพียง นึกคิด แต่ปริมาณอย่างเดียวหรือ เพื่อให้เราชนะคนอีก 9 คน และเพื่อให้เราขายกุ้งของเราให้ได้หมดทั้ง 100 ตัว เราก็บอกคนซื้อว่าซื้อของเราสิ ซื้อ100 ตัวคิดเท่าราคา 30 ตัว เพื่อให้ผู้ซื้อซื้อจากเราคนเดียว ถ้าเราเกิด คนซื้อ เขาซื้อจากเราคนเดียว ขึ้นมาจริงๆ แล้วคนเลี้ยงกุ้งอีก9คน เขาจะดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างไร เขาจะมีรายได้ที่ไหนมาเลี้ยงตัว ต้องกินกุ้งไปจนกว่ากุ้งจะหมดบ่อเลยหรือเปล่า จากนั้นค่อยรอความตาย ความต้องการกินเข้าไปของคนซื้อนั้นมีเพียงแค่คนละ10ตัว แต่ข้อเสนอของคนขายทำให้กระตุ้นต่อมอยากได้ของคนซื้อ เลยลืมขอบเขตความต้องการของตัวเองไปเลย แล้วกรอบแห่งความพอก็ถูกทำลายลง นี่แหละลักษณะที่แท้จริงของ การค้าเสรีที่คนคิดกันขึ้นมา เราคิดกันแต่ว่าเราต้องเป็นที่สุดความสมบูรณ์แบบ เป็นศูนย์กลางการบิน เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว เป็นครอบครัวของโลก เป็นฮับหรือกระท่อม ของภูมิภาค เป็นศูนย์กลาง อุตสาหกรรมยานยนต์ เป็นศูนย์กลางการค้าน้ำมัน เป็นศูนย์กลางการรักษาพยาบาล เป็นอย่างไรอื่นๆอีกมากมาย เราไม่คิดกันเลยหรือว่าเราโลภ มากไปหรือเปล่า เราหวังกันแต่ว่าจะให้คน ของเรารวยกันหมดทุกคน แล้วคน ประชาชนแล้วชาติอื่นๆล่ะ เขาไม่ได้เป็นแหล่งอะไรเลย ขายสินค้าก็ไม่ออก แล้วพวกเขาจะมีชีวิตอยู่กันได้อย่างไร เขาไม่ใช่คนหรือ เราเป็นก้อนหินที่ไม่ต้องกินอะไรหรือเปล่า เขาไม่มีชีวิตเหมือนเราหรือไร ทำไมถึงใจแคบกันนัก จะเอาแต่ชาติตนเองอยู่รอด แล้วชาติอื่นๆล่ะ เขาไม่มีสิทธิ์อยู่รอดกันบ้างเลยหรือ เวลาที่เกิดความคิดอะไรขึ้นมาในใจของเรานั้น เราคิดหรือไม่ว่ามันคือไก่ที่มาล่อ ให้ใจเราเดินลาง เขาเรียกว่าหลงทาง มันเป็นอุปสรรคที่ขัดขวางชักนำ ใบให้เรือเสีย อย่าคิดแต่เพียงว่าเรา ขอให้คิดถึงเขาบ้าง อย่าคิดได้ว่าเพียงฉัน ขอให้คิดถึงเธอด้วย จะมีประเทศใดยิ่งใหญ่โดดเด่นสมบูรณ์เพียบพร้อม อยู่ประเทศเดียวในโลกนี้ไม่ได้ เพราะสิ่งที่สร้างที่สมบูรณ์แบบนั้นในโลกนี้ไม่มี ทุกประเทศร่วมกันเป็นหนึ่ง จึงจะเป็นโลกที่สวยงามขึ้นมา ขาดประเทศใดชนชาติใดไปแม้ประเทศเดียว ชนชาติเดียว โลกก็จะไม่สามารถสมบูรณ์ภูมิสุขขึ้นมาได้ อย่าเกลียดชังเขาเพราะคิดไปว่าเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ต่างกัน พูดก็คนละภาษา ขอให้มองคุณค่าของชีวิตทะลุผ่านกายเนื้อที่ห่อหุ้มชีวิตไว้ ให้เห็นจิตใจที่เป็นพระผู้เป็นเจ้าสร้างมาให้เหมือนกัน กายเนื้อที่เห็น รูปลักษณะที่ หลอกล่อใจ เป็นเพียงอุปสรรคขวางหนามที่ขัดขวางให้ตาของเราไม่อาจมองเห็นชีวิตที่ซ่อนอยู่ข้างใน เมื่อตาของเราไม่อาจจะมองเห็น ดังนั้นเราจึงควรใช้มันฟังเสียง เสียงที่ซุกซ่อนอยู่ในทุกภาพที่เรามองเห็น แล้ว ใช้ใจของเรามองภาพเหล่านั้นแทนตา มองให้เห็น เนื้อแท้ในความเป็นคน ทุกคนทุกคนมีความเศร้าเหมือนกัน สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไป ทุกคนร้องไห้มีน้ำใสไหลลินเหมือนกัน ความเศร้าโศกเสียใจที่ยิ่งใหญ่ของคนทุกชาติทุกภาษา ไม่ว่าชายหรือหญิง ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่มีเหมือนกัน มีเพียงมีความเศร้า ความเสียใจ สะเทือนใจอย่างเดียวกันหมด คนทุกคนมีความหิวเหมือนกัน คนทุกคนหัวเราะออกมาได้เมื่อพบกับความสุขเหมือนเหมือนกัน เรารับรู้และสัมผัสได้แม้ไม่ต้องได้ยินเสียงพูดสักคำ เพราะมันก็เป็นความรู้อย่างเดียวกันที่เกิดขึ้นและรออยู่ในจิตใจของเรา รอรู้ว่า สักวันหนึ่งเหตุการณ์แบบนั้นก็ต้องมาเกิดขึ้นกับตัวเราบ้าง จึงมีความรู้สึกเหล่านั้นออกมาจากใจของเรา ทำไมต้องมีการตายจากกัน ก็เพื่อ สอนให้คนเรามีความรู้สึกรักและห่วงแหนในชีวิตที่เราได้รับมาจากพระองค์ เมื่อเราเกิดความรักและห่วงแหนในใจเสียแล้ว เราย่อมเห็นคุณค่าในชีวิต เห็นคุณค่าในการดำรงอยู่ของชีวิต เมื่อเราเห็นคุณค่าเราย่อมไม่อยากทำร้ายชีวิต เพราะเราอยากให้มีชีวิตอยู่ดูโลกนี้ต่อไปอีกนานๆ ได้พบปะ ได้พบเจอ ได้สนทนาปราศัยกับคนที่คุ้นเคย กับเพื่อนฝูง กับคนใหม่ๆที่ยังไม่เคยได้พบปะกันมาก่อน คนที่เราไม่เคยได้พูดคุย ไม่เคยได้รับรู้มุมมองของชีวิตในมุมที่เขาถูกสร้างขึ้นมา เห็นไหมว่าชีวิตและโลกนี้อัศจรรย์เพียงใด อัศจรรย์เพียงใดที่พระองค์สร้างความรู้สึกเป็นพวกเราขึ้นมา ให้มีตัวตน มีบุคลิกเป็นตัวเองจริงๆขึ้นมาได้จากพระองค์เองหนึ่งเดียว ถ้าเรารักและห่วงแหนชีวิตที่เราได้มานี้อย่างแท้จริง แล้วล่ะก็ อย่าเข็นฆ่าผู้อื่น ชีวิตอื่นเลย เพราะเขาก็เป็นชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นมาแบบเราเหมือนกัน ผู้ที่รักและชีวิตตนเอง แต่ไม่รักชีวิตอื่นเลย ก็เป็นสิ่งสร้างที่ไม่ได้คุณภาพ ไม่อาจจะผ่านการทดสอบไปได้ เมื่อวันสุดท้ายมาถึงครับฝากบทข้อความต่อไปด้วยนะครับผม หากข้าพเจ้าสื่อสิ่งใด ผิดพลาดประการใด ทำให้พี่น้องทุกท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง ขอบารมีพระโพธิสัตว์มัจจุศรีบารมีบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ และเทพเจ้าตัวอักษรทุกพระองค์ โปรดเมตตาประทานอภัย เสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่น้องทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุข เจริญธรรม ขอบพระคุณครับ
ในโลกที่วุ่นวายสับสน แสงแห่งรักส่องนำทางฉัน จิตหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง เมตตาหลั่งไหลไม่สิ้นสุด I am God, I am love, I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข ในอ้อมกอดแห่งความรัก เราเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่แบ่งแยกไม่ตัดสิน เพียงแค่รักและเข้าใจ I am God, I am love, I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข มีแค่จิตหนึ่งเดียว เมตตาต่อสรรพสัตว์ รักคือพลังที่ยิ่งใหญ่ เปลี่ยนแปลงโลกได้ I God, I am love, I am light. เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจ ที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข I am God, I am love, I am light. เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจ ที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข